กับคุณพวงประกาอุดมอริยะทรัพย์ครับขอเล่นเชิญครับคุณพวงประกาครับช่วยช่วยเล่าให้ฟังดูเหมือนไมใ่ใคยเป็นอะไรเลยนะฮะตอนนั่งแต่งหน้าผมก็มีสัมภาษณ์อยู่ผมดูไม่เห็นเป็นอะไรเลยไม่เห็นเหมือนเป็นคนที่มีอาการที่ว่ามาก่อนมีอาการของโรคอะไรบ้างครับประมาณพศสามเก้านะคะนิฉันเป็นไทรอยด์เป็นพิษค่ะเริ่มแรกนะคะ แต่ลอยเป็นพิษก็ทานยามาเรื่อยๆอยู่ต่อมาก็เป็นหัวใจโตอคุณหมอก็บอกว่าเป็นเพราะสาเหตุเป็นเพราะไทรอยด์ทานยามากนะ,ะแล้วก็รักษามาเรื่อยๆต่อมาก็เป็นตับแข็งค่ะแล้วก็โรคไตาอาการเดี๋ยวก็ช็อกเดี๋ยวก็ช็อกเดี๋ยวก็เข้าโรงพยาบาลอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็สุดท้ายมาก็มาเป็นไขข้ออักเสบนะคะก็เดินไม่ได้ SFE ใช่ไหมครับ ไม่ใช่อันมีอีกเป็นโรคพุ่มพวงครั้งสุดท้ายเลยค่ะครั้งสุดท้ายตัวบวมมากบวมมากก็ติดต่อทางโรงพยาบาลไปรักษาที่ขอนแก่นรามแล้วก็ศรีนครินร้วรักษาตลอดลก็ทานยาคุณหมอให้ก็ตัวบวมบวมกว่าเก่านะคะเป็นเม็ดสีเหลืองๆนะคะก็ทานไม่ได้มันฟูบมันร้อนร้อนมากค่ะแล้วก็เดินไม่ได้อีกอก็คิดว่าชีวิตนี้ก็คงจะ หมดสิ้นแล้วค่ะหมดหวังแล้วค่ะแม้นแต่เราเราเราทา,านยาแก้แพ้เราก็ยังแพ้อีกใช่ไหมคะไม่รู้ <c oughs> จะทานอะไรอีกแล้วก็เลยหันหน้ามาทานยาต้มนะคะยาหม้อนะคะห,หมอคนนั้นบอกว่าอาดีนะยาต้มหม้อละห้าร้อยสองพันห้าพันนะก็มาต้มทานเป็นไงครับ <c oughs> ก็ก็ดีแต่ตรงว่ามันขับปัสสาวะออกก่อนนั้นปัสสาวะไม่ออกนะคะห,หมอให้ยาทานมาก็ไปปิดกระปอยนะคะ ก็คิดว่าตายแล้วล่ะชีวิตนี้ก็อยู่แต่ในสวนเพราะไม่ออกไปไหนแล้วทําไมถึงเจอบิมของเราพอดีมีวันหนึ่งนะคะ,ะเขาชื่อคุณสุรพงศ์มั้งคะที่ว่าเป็นเพื่อนกับคุณบิ๊กนี่แหละคะ่ะหอบน้ํามังคุดไปหอบสินค้าไปเพาผมซื้อมาหมื่นบาทนะเนี่ยผมมาให้คุณนายทดลองดูซิว่าจะเป็นยังไงวะอะไรอ่ะ โอ้ยไม่ทานเราอ,อาหารเสริมเขาก็เลยถามว่าทําไมถึงไม่ทานาคุณหมออยู่ที่ขันแก่รามบอกจะทานติดขาดห้ามทานนะคะทานก็จะอาการที่จํจแย่กก่าเก่าอีกก็เลยไม่ทานเระบบอยู่แล้วใช่ไม่ทานเขาก็เลยบอกว่าไหนๆคุณนายก็จะตายแล้วใช่ไหมค,คนไหนที่พูดถ้ามาไหมฮะวันนี้ไม่ได้มาคะ่ะเป็นเพื่อนกับคุณบิกก๊กทีะะ่ละคุณบิ๊กแต่ไปใหไป้ไปแนะนําไปให้ทานนะคะแหมพูดจาดีจังเลยนะครับใ,ใไหนๆก็จะตาย อย่แล้วทานไปเถอะ<ม>นะสักครั้งนึ่งสักครั้งหนึงงหน่งให้ทานให้หน่อยเขาก็บอกอย่างนั้นเราก็มานอนคิดยาอาหารเสริมหรือยาหรือก็กองไว้เป็นน้ำมังคุดอืมันก็สวยดีนะเราก็เกิดบรรสาวสีมพวกเออมันก็เข้าใจดีใช่ไหม <laughs> นอนเจ็บเจ็บทุกวันนะคะเจ็บปวดคานไปตามตามในห้องก็ยังตั้งอยู่ก็ยังตั้งอยู่ก็เล้วลองก็นึกถึงคํำพูดของเขาว่าเออทานสักครั้งดูสิ เออก็เราเอาเองมา,าทานดูสิอพอทานวันแรกนะคะดิฉันก็ถ่ายได้ดีอทานน้ำมะขุดขวดเลยไหมฮะทานค่ะไม่อร่อยค่ะไม่อร่อยอก็ดูซีดีของคุณหมอ,ค,หมอคุณหมอบอกว่าอร่อยนะคะด,ดูไม่อร่อยค่ะทํายังไงก็ไม่อร่อยค่ะแล,แล้วแต่ทนบางคนบ้งางฮะดิฉันก็เอาไปผสมเอาไปผสมกับน้ำส้มน่ะน้ำส้มน้ำส้มค้นส้มคันค่ะก็เลยทานได้ เพราะว่าช่วงนั้นช่วงนั้นทานยาไม่ได้ก็เลยทานแต่น้ําอุ่นแล้วก็เลยติดน้ําอุ่นน้ํามักคุดก็เลยไม่ได้แช่ตู้เย็นนะคะคทานอะไรแต่อุ่นอุ่นอุ่นไปหมดเลยตอนหลังมาก็เลยลอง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 เอาไปแช่ตู้เย็นดูเหมือนเหมือนที่คุณหมอพูดในในซีดีก็อร่อยดีก็ทานทานไปก็ติดใจพออาทิตย์แรกตัวก็ยุบหลงไม่บวมนะคะไม่<ท>บวมบที่บวมบวมตรงไหนบ้างครับบวมหมดหน้าใบหน้าบวมหมดเลยค่ะ มือมือก็ใส่แหวนไม่ได้<ะ>บวมขนาดนี้เลยพรก็ใส่ไม่ได้บวมมากใส่ไม่ได้ใส่อะไรไม่ได้่ะเสื้อผ้าก็ใส่เอวยืดอย่างเดียวครับไม่ได้เป็นสภาพแบบนี้ครับทีนี้พวกคนงานอะไรเขาก็บอกโอ้ยคุณนาย ทำไมยุบลงนะดีนะเราก็ถามแล้วก็ไม่ได้เจอแบบนี้นะคะเจอแต่คนงานวันวันหนึ่งค่ะเป็นไงเราก็ถามว่าดีไหมคุณนายดีไหมดีไหมใกล้จะตายหรือจะอยู่ก็ถามเขาว่าโอ้รอดขะขักได้ขับคุณนายโบตายดรอกครับบอสันอ๋ออยู่จัดไหนครับอยู่นครพนมค่ะอ๋อแล้วันนเขาก็เลยบอกว่าคุณนายกินต่อเลยเด้อคือสิดีอยู่ดอวย่าตัวนี้่าสันก็เลยกินต่อไปก็ทานมาเรื่อยๆทานมาจนกระทั่งพอเข้าเดือน อาทิตย์ที่เจ็ดนะคะทีนี้ปวดค่ะปวดปวด,ดมากปวดไหนฮะเข่าตามตัวจากตรงนี้ไม่ปวดแล้วนะคะมันจะลงมาอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้แล้วก็ฝ่าเท้าไอต้ตัวตัวชานี่ก็หายนะคะชาชามากหายปวดมากก็นึกถึงอาจารย์อะไรชื่ออะไรมิทุนาเหรอคะมีไหมคุณมิทุนาคุณมิทุนาบอกว่าถ้าปวดมากอัดเข้าไปเลยสีเม็ดนะคะ แคปซูลแคปซูลแล้วก็ไอไขข้อค่ะอัดไอสีเม็ดอย่างละสีเม็ดกินเหมือนขนมเลยค่ะอืเป็นไงครับผลที่ได้แล้วก็น้ำมังคุดวันละสองขวดเลยทีนี้อสองเลยจากหนึ่งขวดจากหนึ่งขวดอร่อยมากโอ้โหเต็มเต็มที่เลยครับเป็นไงก็ไป็นกันแล้วว่าชีวิตนี้ตายไหนไหนไนก็บัดโดงไปเลยใช่ไหมคะก็ผลปรากฏว่าในสภาพที่เห็นนี่แหละค่ะแข็งแรงขึ้นเยอะสองเดือนครึ่งค่ะ แล้วก็ไปตรวจเลือดปกติทุกอย่างคะ่ะคุณหมอค่ะอขอขอบคุณค่ะนะคะขอกลับขอบพรบคุณท่านด็อกเตอร์นะคะที่ได้วิจัยไอ้ตัวนี้ออกมาพอ,อวันที่ฉันได้เกิดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ <laughs> เป็นกำลังใจให้นะครับจากวันที่เริ่มทานมังคุดถึงวันนี้กี่กี่วันแล้วฮะ สองเดือนครึ่งค่ะสองเดือนครึ่งใช่ค่ะคนคนที่บ้านนี่ทักมีความสุขมากขึมีความสุขมากค่ะลูกก็สบายใจลูกก็ไม่ต้องไปเยี่ยมเราอีกแล้วไมนก็จะทางานสวยขึ้นอ่ะค่ะมีแต่คนชมว่าผิวสวยค่ะผิวสวยหน้าใสได้ไหมครับใช้เซเว่นเลยค่ะอยากตอนนี้อาจารย์ตอนนี้สุขภาพดีแล้วก็อยากจะสวยนะคะตกลงอยู่ใช่ไหมครับไม่ไม่ไปไหนแล้วใช่ไหมไม่ตายแล้วนะฮะอยู่แน่นอนยกเว้นอย่างเดียวคืออุบัติเหตุตอนนี้ก็บอกได้ทุกคนว่า ไม่ตายแล้วม,มีมีของดีทานแล้วนะคะโอเคครับอาจารย์ช่วยนะครับที่บ้านนะครับไทรอยเป็นพิษนี่ก็เป็นโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันนะคะทีนี้ไทรอยเป็นพิษเนี่ยมันจะหลั่งสารตัวหนึ่งออกมาซึ่งจะทําให้หัวใจเนี่ยทำงานหนักขึ้นอันนี้ก็เลยทําให้หัวใจโตน,นะคะค่ะใจสัน่นผับผับ,บ,บอะไรเงี้ยนะคะ,ะแล้วก็ยาที่กินเนี่ยคือยาทุกอย่างเนี่ย มันถูกทําลายที่ตับแล้วก็ขับออกทางไตเพราะฉะนั้นถ้าเรากินเยอะๆเนี่ยตับมันก็ทํางานเยอะไตมันก็ทํางานเยอะเพราะฉะนั้นวันหนึ่งมันก็บะบพร่องขึ้นมาได้<ม>ใช่ไหมฮะถ้าเรากินเยอะ,อะแล้วมีโรคอะไรอีกนะปวดข้อปวดข้อ,ขอก็เป็นอาเป็นผลจาก s l e นะคะเพราะ SLE นี่ก็จะปวดมากๆเลย SL e นี่ก็เกิดจาก ตับแข็งนี่อาจจะเป็นเพราะว่าตับทํางานเยอะเพราะกินยาแล้วยาที่ทําให้ที่บอกว่าบวมทั้งตัวก็เป็นสเตียรอยเพราะสเตียรอยกินเข้าไปแล้วจะบวมนะคะ,<ม>ะซึ่งพวกนี้มันก็มีอันตรายทั้งนั้นนะคะแล้วก็ตะกี้เป็นเป็นอะไรอีกนะที่หัวใจโตนะครับอาจารย์หัวใจโตอันนั้นเป็นเหตุมาจากไทรอยเป็นพิษนะคะ<ม>ที่ทําให้หัวใจโตมีไหมฮะ โรคที่เป็นมีไหมครับมีค่ะ,ะปวดข้อนี่ก็น่าจะเป็นผลพวงมาจาก SLE <ม>เพราะว่ามันมันเป็นสาเหตุมาจากอันเดียวกันคือเป็นออโตอิมูนดีซิสคือเ,เกี่ยวกับโรคภูมิคุ้มกันอของตัวเองเยอะเกินไปเห็นเห็นว่ามีฉีดสเตรอ,อยด์ใช่ไหมครับฉีดแล้วค่ะฉีดก่อนหน้านี้ครับอาจารย์ฉีดอ๋อฉีดเข้าข้อฉีดเข้าข้อข,อขนาดนี้ตรงนีฉีดไปกี่ครั้งคะ กือบสิบครั้งค่ะเกือบสิบครั้งที่หัวไหล่เนี่ยนะคะใช่ค่ะโหธรรมดาครั้งสองครั้งนี่ก็แย่ใช่ไหมฮะคือคือโดยปกติเนี่ยนะคะหมอจะฉีดไม่เกินสามครั้งอะนะคะแต่ละแต่ละจุดอะนะคะฝ่าเท้าก็ฉีดค่ะโอ้โหค่ะถ้าอย่างนี้ก็ไม่แปลกใจว่าทําไมถึงบวมะนะฮะหรือยาเซียรอยที่ให้กินน่ะบอกว่าเม็ดสีเหลืองใช่ไหมฮะเข้าใจว่าเป็น น่าจะเป็นเด็กซ่าเมทาโซนกินวันละกี่ครั้งสามค่ะสครั้งถ้าสามครั้งคงไม่ใช่เด็กซ่าอาจจะเป็นเพนิซโลอนเพราะเด็กซ่าจะกินวันละหนึ่งหรือสองครั้งเท่านั้นนะคะ,ะแต่ว่าเพนิซโลนเนี่ยทำให้บวมได้เยอะ,อะปกติเขาจะเปลี่ยนมาใช้เด็กซ่าเพราะมันจะบวมน้อยลงนะฮะ,อ,ะอันนี้ก็เข้าใจว่าถ้า SLE นี่ก็คือภูมิตัวเองออกมาต้านทุกสิ่งทุกอย่างต้านตัวเองอะนะคะ แล้วแต่ว่ามันจะต้านที่ไหนบางคนต้านที่ผิวหนังก็ออกมาเป็นผื่นบางคนต้านที่ไตก็เป็นโรคเกี่ยวกับไตแล้วแต่ว่ามันจะไปที่ไหนนะคะถ้าผิดพัน์ธช่วยให้ดีขึ้นอย่างนี้ก็แปลว่าผิดพัน์ธไปทําให้ร่างกายปรับสภาพภูมิคุ้มกันของตัวเองขึ้นมาอยู่ในสภาวะที่ปกติตอนนี้สเตีตลา์ไม่ต้องฉีดใช่ไหมครับไม่ได้ใช้ยาไม่ได้ใช้แล้วค่ะาว่าเป็นโชคยันใหญ่หลวงเลย,ยค่ะ ขอบคุณมากมากเพราะว่าถ้าใช้เซรอยเยอะๆเนี่ยนะคะมันจะติดเชื้อได้ง่ายจะติดเชื้อได้ง่ายมากๆเลยเพราะมันไปกดภูมิคุ้มกันของเรานะ,ะแต่ผิดพันธ์บิมนี้มันไปปรับให้ภูมิคุ้มกันอยู่ในสภาพปกติหรือสภาพสมดุลเท่านั้นค่ะ,ะ,ค,ะคุณหมอคะขอถามอีกคำหนึ่งค่ะตอนนี้ทานครั้งละ3เม็ดถึง4เม็ดนะคะแล้วจะขนาดไหนอีกกี่เดือนคะถึงจะให้ลดลงนะคะวันละกี่ครั้ง สค่ะสามครั้งกินวันละเก้าเม็ดใช่ไหมตอนนี้วันละเก้าเมตรค่ะก็ลองลดลงไปลองค่อยๆลดนะครับอย่ลดพวดเลยนะฮะแต่น้ำมังคุดไม่เป็นไรใช่ไหมคะสองขวดต่อวันนะอาจารย์ถ้าถ้ามีสตังค์ดูดูถ้าทางจะมีสตังค์เยอะก็แ่วยเช้าสวนคือคืออย่างนี้ครับคือการปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุลเมื่อมันสมดุลแล้วเนี่ย เราก็อาจจะค่อยๆลดลงนะฮะค่อยๆลดลงได้จะอย่าลดพวดนะอย่าลดพรวดค่อยๆล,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 ลดลงไปนะครับผมผมคิดว่าในที่สุดเนี่ยมันอาจจะมาลงอยู่ที่แคปซูลอย่างเดียวสองแคปซูลสี่แคปซูลต่อวันมันน่าจะลงมาได้ครับแต่ทั้งนี้มันก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับซึ่งไม่เหมือนกันก็ลดไปครับเมื่อมันลดไปแล้วมันมีอาการไม่คดีก็ขยับขึ้นมาใหม่นะแต่ว่าแนวโน้มก็คือเราต้องพยายามลดลงไปนะครับะค,ะครับ นนแต่ทั้งหมดเนี่ยถึงจะกินมากกินน้อยลดไม่ลดก็แล้วแต่มันไม่มีผลเคียงเคียงกับร่างกายของเราแน่นอนนะครับนเรนในตรงนี้ก็ขอให้มั่นใจได้ว่ากินนานเท่าไหร่กินสิบปีกินร้อยปีมีอายุถึงสองร้อยปีอันตรายผลข้างเคียงไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวโอเคครับ,รบวันนี้ขอบคุณครับคุณภูมิกาอุโดมประเรียับมากครับที่มาแชร์ประสกบการณ์พวกเราใัน